ผิดพลาดอาจได้ประสบการณ์ วันนี้ไม่ได้ชวนทุกคนมาทำอาหาร แต่อยากจะมาบอกถึงประสบการณ์ที่ได้จากความผิดพลาดของการทำอาหาร ตั้งแต่เลือกซื้อวัตถุดิบ เห็นคนอื่นๆเขาทำกันก็คิดว่ามันง่ายเนาะ ชะล่าใจไง ซื้อถูกซื้อผิด เลยทำให้ย้อนกลับมานึกถึงคำคำหนึ่งที่ได้ยินอยู่บ่อยๆเนาะ นั่นก็คือคำว่า คนเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด นั่นแหละจริงที่สุด ความเก่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการลงมือทำ ครั้งแล้วครั้งเล่า ถูกบ้างผิดบ้าง ทำไป ทำซ้ำ ทำบ่อย ในที่สุดเราก็จะเกิดประสบการณ์ และจากประสบการณ์ก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการในเรื่องนั้นๆไป ผิดพลาดอย่างแรก ข้าวเหนียวควรจะยีให้แตกเป็นเม็ดไข่เม็ดมันซะก่อน ให้มันร่วนก่อน แล้วถึงใส่ส่วนผสมต่างๆลงไป และเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันกลายเป็นความยากลำบากในการที่จะทำให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากันได้ง่ายๆเป็นเนื้อเดียวกันได้ อย่างที่สองก็หมู แทนที่จะซื้อเป็นหมูเด้งที่มันผสมง่ายกลับกลายเป็นซื้อเป็นหมูสับมา หมูสับไม่ได้ละเอียดเหมือนหมูเด้งเนาะที่เขาผสมมาเสร็จเรียบร้อยอ่ะมันมีความนุ่มมันมีความอ่อนมันมีน้ำน้ำอยู่ในตัว เวลามาผสมกับข้าวเหนียวมันก็จะง่ายกว่านี้หลายต่อหลายเท่านัก เฮ้อ อนิจจา โทษถังกะละมังปี๊บนี่แหละ ความอ่อนด้อยประสบการณ์จริงๆ แต่จะไปคิดอะไรกันมากมาย ก็ทำเองกินเองอ่ะ จะเป็นไรอ่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับเราอ่ะ เราปรุงรสชาติตามแบบของเราเนอะ เออ ใครอยากกินอะไรก็ทำกินเองง่ายๆ สบายๆ ตามสไตล์ของแต่ละคนไป ปั้นๆขึ้นรูปไป เห็นไหมทุกคน ข้าวเหนียวก็ติดมือ แครอทก็ติดมือ เพราะมันไม่ได้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันน่ะ ก็ไม่เป็นไร มือก็ เปอะเปอะปังปัง เกอะเกอะกังกังไปตามนั้น ตามภาพที่เห็น แต่ฝีมือเราอ่ะ กินเองอ่ะ นักเลงไหมอ่ะ คนเก่งทั้งหลายที่เขาทำอาหารเป็น เขาก็คงจะบอกว่าโอ้ยายคนนี้ทำอะไรเนี่ย เออ แต่ก็เราอยากทำอะเนอะ พอปั้นๆขึ้นรูปได้ตั้งน้ำไว้ในกระทะ พอเดือด เราก็เอาลงซึ้งนึ่งสิ รออะไร นึ่งไปประมาณสักสิบนาที ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาหน้าตาแบบที่เห็นอย่างเงี้ย เป็นไงล่ะ น่ากินป่ะ เห็นไหม เห็นไหม สุดท้ายมันก็ออกเป็นรูปเป็นทรงให้เราได้ชื่นใจในฝีมือของเราครั้งแรกที่ทำเนาะ เออ ผลงานของเราเองอะ กินเองไปเลย อิ่มจุกๆ แน่นๆ ข้าวเหนียว หมู แครอท ต้นหอม แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ ผสมออกมาในหน้าตาแบบนี้ น่ากินไหมล่ะทุกคน ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมเนาะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า ลืมบอกคอมเมนต์แนะนำได้นะทุกคน